สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ Static Website และก็ Dynamic Website นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินนะครับคำว่า Static Website กับ Dynamic Website นะครับแต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้ Static Website หรือ Dynamic Website ที่พูดถึงเนี่ยมันคืออะไร ก็เดี๋ยวในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม ในปัจจุบันนี้นะครับทุกคนถ้าพูดถึงเรื่องของ Website เนี่ยหลายคนก็น่าจะนึกถึง Website อย่างเช่น Facebook หรือว่า Google นั่นเองนะครับแต่ Website เนี่ยในยุคแรกเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากๆนะครับ Website ในยุคแรกๆเนี่ยนะครับมันจะเป็น Website ที่แบบคงที่หรือว่า static นั่นเองนะครับโดยมันจะแสดงแค่รูปภาพหรือว่าข้อความเท่านั้นนะครับแล้วก็เนื้อหาพวกเนี้ยนะครับมันก็จะแสดงเนื้อหาเดียวกันให้แก่ผู้ใช้ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชม Website เลยนั่นเองนะครับทีนี้ตั้งแต่ยุค Website สองจุดศูนย์ มาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันจะเริ่มมี Website ที่เป็น Dynamic เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่ง Website ที่เป็นแบบ Dynamic เนี่ยก็คือมันจะทำให้ Website สามารถที่จะโต้ตอบนะครับมีปฏิสัมพันธ์นะครับกับผู้ใช้งานได้นั่นเองนะครับผมทีนี้มาดูกันว่า Static Website คืออะไรนะครับ Static Website เนี่ยพูดง่ายๆก็คือจะเป็น Website ที่เป็น Website แบบคงที่นะครับก็คือมีข้อมูลที่จะแสดงแบบคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับอย่างเช่นเราต้องการสร้าง Website ขึ้นมาเพื่อแสดงข้อมูลรูปภาพนะครับหรือว่าข้อความแบบนี้นะครับ ซึ่ง Website แบบนี้นะครับ ก็จะมีแค่ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript นั่นเองนะครับผม ซึ่งเวลาที่เราอัพไฟล์พวกนี้นะครับไปที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ย แล้วเรามีการเข้าถึง Website ของเรานะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็จะส่ง response กลับมาให้เป็นหน้าเว็บที่เราเนี่ยมีการสร้างนั่นเองนะครับผม ก็ให้ทุกคนเนี่ยดูตามรูปภาพนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าเรามี Website ที่เป็น static website ก็คือมีเฉพาะไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript นะครับ จากนั้นเนี่ยเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะทำการเรียกไฟล์พวกนี้มา แล้วก็แสดงหน้าเว็บให้เราเห็นนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูลของ Website ที่เป็น static website เนี่ยก็จะแสดงข้อมูลเหมือนเดิมให้กับ user ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชม Website นั่นเองนะครับ ทีเนี้ย static website เนี่ยมันก็สามารถที่จะมี dynamic effect ได้เหมือนกัน ก็คืออย่างเช่นลูกเล่นต่างๆนะครับแอนิเมชันต่างๆนะครับ ในการที่เราจะทำอ่า Dynamic Effect พวกนี้นะครับ เราจะใช้ภาษา JavaScript นั่นเองในการทำนั่นเองนะฮะ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการใช้ JavaScript นะครับในการทำพวก Dynamic Effect ต่างๆ ให้ Website เนี่ย มันจะถูกเรียกเป็น Client Side Dynamic Web Page นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น Web Page Dynamic ที่อยู่ทางฝั่ง Client หรือว่าฝั่งผู้ใช้นั่นเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีการทำงานกับเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูข้อดีนะครับของ Static Website กันบ้างนะครับ ข้อดีข้อแรกเลยนะครับทุกคนก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนา Website ที่เป็น Static เนี่ยได้รวดเร็วนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นนักพัฒนาที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้าง Website ที่เป็น Static เนี่ยได้ง่ายแล้วก็เร็วกว่า Website ที่เป็น Dynamic นะฮะ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับ Website ที่เป็น Static เนี่ยมันจะใช้งบน้อยกว่า Website ที่เป็น Dynamic นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็คือ Search Engine นะครับมันสามารถที่จะ Index Static Website เนี่ยได้ง่ายกว่านั่นเอง เพราะว่า Website ที่เป็น static เนี่ยมันมีแค่ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript นั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อเสียของ static website เนี่ยก็คือเวลาที่เรามีการใช้ static website เนี่ยนะครับ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการใช้งานระยะยาว ก็คืออย่างเช่นถ้าเกิดเรามีธุรกิจนะฮะที่ต้องการใช้ Website ในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าอะไรแบบนี้นะครับ ผ่านทาง Website แบบนี้นะครับ คอยอัปเดตข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะทำได้ยากมากนะครับ เพราะว่าในส่วนของระบบพวกนั้นเนี่ยเรามักจะใช้เป็น Dynamic Website มากกว่านะครับ เพราะว่า Static Website เนี่ยจะไม่ได้ให้เรื่องพวกนั้นมานั่นเองนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะแก้ไขเนี่ยเราก็ทำได้แค่เพียงเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนข้อความเองนะครับ แต่พวกฟีเจอร์ที่มันมีความซับซ้อนอะไรแบบนี้จะทำไม่ได้นั่นเองนะฮะ โอเคครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของ static website นะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูเรื่องของ dynamic website กันบ้างนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่ง Website ที่เป็นแบบ dynamic เนี่ยนะครับมันก็จะมีการทำงานกับฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่จะดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมานั่นเองนะครับ โดยทุกครั้งที่เบราว์เซอร์เนี่ยมีการส่ง request นะครับเพื่อร้องขอหน้าเว็บเนี่ยนะครับ ก็คือร้องขอข้อมูลเนี่ยนะครับ ตรงนี้แหละ Website แบบ Dynamic เนี่ยมันจะมีการติดต่อกับฐานข้อมูลแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อที่จะเอาข้อมูลเนี่ยมาแสดงให้เราได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อได้เปรียบนะครับของ Website ที่เป็นแบบ Dynamic เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะโต้ตอบกับผู้ใช้ได้นั่นเองนะครับ โดยที่มันเนี่ยจะแสดงเนื้อหาที่กำหนดเองนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ Website แบบ Dynamic เนี่ยยังเปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ Dynamic Website นะครับ ทีนี้มาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียก็คือจะเป็นในเรื่องของการออกแบบแล้วก็การวางโครงสร้างต่างๆของ Website เนี่ยมันมีความซับซ้อนแล้วก็ยากต่อการพัฒนานั่นเองนะครับ ก็ตามนี้นะครับทุกคนในเรื่องของ Dynamic Website นะครับทุกคนก็จะเห็นว่า Static Website แล้วก็ Dynamic Website เนี่ยมันจะเป็น Website สอง ประเภทหลักๆนะฮะ แต่ว่าในหลายๆ ปีผ่านมาเนี่ยนะครับทุกคนมักจะเห็นว่ามันจะมี Website ที่ใช้ เอ พี ไอ กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับทุกคนเรื่องสุดท้ายเลยก็คือจะเป็น Website ประเภทที่สามนะครับนั่นก็คือ Website ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ พี ไอ นั่นเองนะครับ ซึ่ง Website ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ พี ไอ เนี่ยนะครับมันจะทำงานคล้ายกับ Website แบบ Dynamic เลยนะครับ ก็คือจะมีฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็มีแอปที่ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมานะครับ ทุกครั้งเลยที่ Client หรือว่าผู้ใช้เนี่ยมีการส่งคำขอที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือ เอ พี ไอ ที่ส่งไปยังเบราว์เซอร์เนี่ยก็คือมันจะเป็นข้อมูลในรูปแบบของ JSON นั่นเองนะครับ หรือว่าชื่อเต็มก็คือ JavaScript Object Notation นั่นเองนะครับ ซึ่ง Website ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ พี ไอ เนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Static Website เพราะว่ามันจะมีข้อมูลที่เราเนี่ยสามารถดึงมาจาก JSON นั่นเองนะครับ ก็จะไม่ใช่ Website ที่พร้อมแสดงข้อมูลเหมือนกับ Static Website นะฮะ Website ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ พี ไอ เนี่ยนะครับ มันจะถูกสร้างขึ้นบนฝั่ง Client นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ได้รับจาก เอ พี ไอ เนี่ยนะครับ มันจะถูกปลั๊กนะฮะ หรือว่าถูกเสียบเข้ากับพวกเทมเพลตต่างๆ นั่นเองนะครับ เพื่อเอาข้อมูลเนี่ยมาแสดงที่หน้าเว็บได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นที่เราเห็นกันส่วนใหญ่เลยก็คือเราเนี่ยมักจะใช้ framework นะครับ หรือว่า library ก็คือ พวก React Vue หรือว่า Angular นั่นเองนะครับ ซึ่งในการพัฒนา Website ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ พี ไอ เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะต้องมีการสร้าง เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็ใช้งานในฝั่ง Client นั่นเองนะครับ นั่นก็คือจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ Website ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ พี ไอ เนี่ย มักจะถูกเรียกว่า Client Side Render นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูข้อได้เปรียบของ Website ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ พี ไอ นะครับ ก็คือทางฝั่ง Back End แล้วก็ Front End เนี่ย มันจะมีความเป็นอิสระมากนะครับ เพราะว่า เอ พี ไอ เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งฝั่ง Client แล้วก็อื่นๆนะครับ โดยที่ไม่ใช่แค่เบราว์เซอร์แค่นั้นก็คือเราสามารถใช้ได้ทั้งมือถือแล้วก็เดสก์ท็อปเลยนั่นเองนะครับ ก็นี่จะเป็นข้อดีนะครับของ Website ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ พี ไอ นั่นเองนะครับ ทีนี้มาสรุปกันนะครับทุกคนว่าเราเนี่ยควรเลือกพัฒนา Website แบบไหนดีนะครับที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ก็ตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Website แบบ Static Dynamic หรือว่าเป็นแบบ เอ พี ไอ นะครับ มันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเป้าหมายของทุกคนนะฮะ แล้วก็ความต้องการของทุกคนนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยต้องการ Website ที่เอาไว้แสดงข้อมูลอย่างเดียวนะครับ ทุกคนก็สามารถเลือกใช้วิธีการสร้าง Website แบบที่เป็น Static ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยต้องการ Website ที่มันมีการโต้ตอบกับผู้ใช้งานนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอยู่ตลอดอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าควรพัฒนา Website ที่เป็นแบบ Dynamic หรือไม่ก็เป็น Website ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ พี ไอ นั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนก็ตามนี้นะครับในเรื่องของ Static Website Dynamic Website แล้วก็ Api-powered Website นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังงงๆกับเรื่องนี้อยู่นะครับว่า Static Website Dynamic Website Api-powered Website เนี่ยมันคืออะไรนะครับ โอเคครับทุกคนหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง patiphan phengpao นะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ